ใบนี้เป็นของลูกค้านครหลวงเวียงจันทน์นะครับ โอนเงินเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าสั่งซื้อชิลสีสโมกเพิ่มเติมนะครับผม นะครับ ใบนี้เป็นลายแตงโมแล้วก็พิซซ่านะครับผมนะ นะครับ จัดส่งวันนี้ครับผม ส่วนลูกค้าประเทศไทยนะครับ มีของส่งทุกวันนะครับ แต่ว่าไม่ได้รีวิวนะครับ รีวิวเยอะแล้วนะครับสำหรับประเทศไทยนะครับผม มีของสต็อกพร้อมส่งที่ฝั่งไทย ฝั่งลาวก็มีนะครับผม นะครับ นี่ครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับผมนะ ครับ ดูภายในนะครับผม นี่เลยนะครับผม นี่ครับ นวมภายในสามารถถอดซักได้นะครับผม นะครับ สามารถติดตั้งบลูทูธได้นะครับ ปั๊มโลโก้ทุกจุดนะครับ นวมภายในนะครับ ปั๊มโลโก้ทุกจุดเลยนะครับผม จุดข้างในนะครับ ข้างนอกตรงนี้นะครับผม มีหลอดดูดน้ำให้ มีปิดใต้คางให้ด้วยนะครับผมนะ มีโลโก้ Made in Italy นะครับ โลโก้ไซส์ โลโก้มาตรฐาน DOT แล้วก็ RR ด้วยนะครับผมนะ นะครับ ชิลนะครับ สามารถเปิดสองล็อกนะครับผมนะ เดี๋ยวครับ สองล็อกแบบนี้เลยนะครับผมนะ กดลงนะครับ แล้วก็แป๊กอย่างนี้นะครับ ดึงไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็แป๊กอีกทีนะครับผม ปึ๊บนะครับผม นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ทุกใบนะครับผม ที่ร้านนะครับ ของแบบนี้ทุกใบตรวจสอบทุกครั้งก่อนการจัดส่งนะครับผมนะ นะครับ ครับ สวยงามนะครับ ขอบคุณครับ